สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กูรูก็จะมาพ่นน้ำหมัก ไล่แมลงอีกแล้วนะคะ น้ำหมักของกูรูมีหลายอย่างนะคะ อันนี้ น้ำหมักดอกคูเอ้ยแก่นคูนเม็ดคูนเนาะ กูรูหมัก สักสองอาทิตย์นี้แหละค่ะ จะลองใช้ดูเขาบอกว่าใช้ดี ก็ลองทำดูนะคะ ก็มีเม็ดคูณอย่างเดียวนะคะ พี่น้องจ๋า ฝักคูณอย่างเดียว เรา หมักไว้ดองไว้อย่างนี้นะคะกูรูจะเอามาใช้แล้ว อันนี้ น้ำหมักกล้วยนะคะ กล้วยที่สุกแล้วก็เรากินไม่ทันมันเสียเนาะ กูรูก็เอามาทำเป็นน้ำหมักนะคะ น้ำหมักกล้วย เราก็ใส่อะไรกากน้ำตาลไปด้วยนะคะ อันนี้น้ำหมักเปลือกมังคุดนะคะ ส่วนกูรูจะใช้แต่น้ำหมักทั้งนั้นเลยไล่แมลงนะคะ ไม่ใช้สารเคมี อันนี้คือน้ำหมักยาฉุน น้ำส้มสายชู แล้วก็เหล้าขาวเนาะ อันนี้หมักไว้เป็นปีนะคะ ถังนี้เป็นปี ถังนี้ก็เป็นปีนะคะ น้ำหมักกล้วยนี่นะคะ อันนี้ก็เป็น อันนี้สองสามปีแล้วนะคะ ดูกูรูใช้ไปหมดตั้งเยอะ น้ำหมัก เปลือกมังคุดนะคะเนี่ยกูรูใช้ไปเยอะเลย ทั้งไล่แมลงทั้งเพี้ยอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้ก็ น้ำหมักแก่นคูนเนาะ เม็ดคูนนะ แต่อันนี้คือปุ๋ยน้ำนะคะ ปุ๋ยน้ำเราก็จะผสมหน่อยนึง ให้ผักมันงาม กูรูไม่ฉีดอย่างใดอย่างหนึ่งเนาะ อันนี้ก็เร่งรากนะคะ อันนี้ เร่งราก แต่เราไม่ได้ใส่ เราเอามาชุบรากต้นไม้ของเราแค่นั้นเองนะคะ อันนี้กูรูจะเอาไปพ่นถั่วกับบวบของเราเนาะที่ปลูกไว้น่ะ เรา ก่อนเราจะเอาไปทำเราก็ต้อง กรองมันซะก่อนนะคะ นี่แหละค่ะผ้ากรองของมัน แค่นี้ก่อนนะคะ เพื่อนพี่น้อง อันนี้ใช้ได้เป็นสองสามปีแล้วนะคะเนี่ย ปุ๋ยน้ำขวดหนึ่งใช้ได้สองสามปีนะคะ พี่น้องจ๋า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ อันนี้ก็ เชื้อไตโคเดอร์มาเนาะ กูรูก็จะเอามาฉีด หอมกระเทียมนะ เชื้อไตรโคเดอร์มานี่นะคะ พี่น้องจ๋า อุ้ยพูดก็ไม่ค่อยจะถูกเท่าไหร่ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ กูรูจะไปพ่นน้ำหมักก่อนนะคะ ไปไล่แมลงก่อนนะคะ แต่ละอย่างหมักเป็นปีสองปีนะคะ อันนี้อันนี้หลายปีหน่อย น้ำหมักเปลือกมังคุด น้ำหมักกล้วยสุก แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนพี่น้อง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ น้ำยานี้เร่งรากได้ดีมากนะคะ พี่น้องจ๋า ยาอะไรก็ไม่รู้ ตั้งนมตั้งนานแล้วมันไม่หมดสักที เวลาเราจะปลูกพืชปลูกอะไร เราก็เอารากมันมาชุบ น้ำยาซะก่อนอะไรเงี้ย บางครั้งก็ไม่ชุบค่ะ ขี้เกียจ มันอะไรอ่ะ มันมันขี้เกียจนะ <laughs> ถอนมาก็ปลูกเลยอย่างนี้ก็มี ขยันเมื่อไหร่ก็จะเอาชุบถึงว่ามันถึงได้ หลายปี คุณภาพของมันจะยังอยู่หรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมค่ะ บุญรักษาทุกครอบครัวนะคะ สวัสดีค่ะ